คุณกำลังฟัง Good Morning Teacher Podcast Podcast เพื่อการฝึกภาษาอังกฤษยามเช้า ก่อนเข้าเรียน ก่อนทำงาน หรือก่อนนอนก็ฟังได้
Stand up, please.
Good morning, teacher.
Good Morning Teacher Podcast วันนี้นะครับเราจะมาฝึก ยี่สิบ สถานการณ์จริงๆนะคะแบบ conversation ที่คุณเคยเจอมาค่ะ จะเป็น conversation ถามต่อระหว่าง A กับ B คุยกันนะคะ และคลิปนี้พิเศษมากค่ะครูดิวมีทีมงานนะคะที่จะเป็นลูกคู่ครูดิวในการถามตอบระหว่าง A กับ B นะคะ สวัสดีค่ะน้องตาล
สวัสดีครับครูดิว
อ่านะคะน้องตาลจะมาถามตอบครูดิวนะคะ และครูดิวเนี่ยจะสอนสำนวนก่อนค่ะ และจะมาถามตอบกันโอเคไหมคะ
โอเคครับ ฟังดูน่าสนุกดีครับ
มาพร้อมแล้วเราจะเริ่มที่สถานการณ์แรกค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะอย่าลืมกดเลยนะคะน้องตาล
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง KruDew English Official ด้วยนะครับ
สถานการณ์ที่หนึ่งแนะนำเพื่อนของเรากับเพื่อนคนใหม่ค่ะ เวลาแนะนำเพื่อนเนี่ยเรามักจะบอกเพื่อนว่าเนี่ยเราคบกันมานานมากเลยนะ แนะนำเสร็จเนี่ยให้เราพูดคำนี้ค่ะคือ we go way back we go way back แปลว่าเรารู้จักกันมานานมากเลยนะคะ ตัวอย่างเช่นสถานการณ์ต่อไปนี้ค่ะ This is my friend Sarah. We go way back. นี่คือเพื่อนฉันนะซาร่าเรารู้จักกันมานานมากเลย
Nice to meet you, Sarah. ยินดีที่ได้เจอนะซาร่า I've heard a lot about you. เขาเล่าเรื่องเธอให้ฉันฟังเยอะมากเลย
All good things, I hope. หวังว่าจะเล่าเรื่องดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ
Only the best. มีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยแหละ
คำว่าเราคบกันมานานแล้วเนี่ยใช้คำว่า we go way back จำไว้นะคะ มาต่อที่สถานการณ์ที่สองค่ะ คือการสั่งอาหารในร้านอาหารนะคะ เวลาสั่งอาหารเนี่ยให้เราใช้สองสำนวนต่อไปนี้ค่ะ ง่ายๆคือ could I have กับ could I get และบวกด้วยอาหารที่เราอยากได้ค่ะ ตัวอย่างเช่น conversation ต่อไปนี้ Could I get the steak medium rare, please? ผมขอสเต็กแบบ medium rare ได้ไหมครับ
Sure thing. And would you like anything on the side? แน่นอน อยากรับอะไรไปทานเพิ่มด้วยไหมครับ
I'll go with the mashed potatoes. งั้นผมรับเป็นมันบดก็ได้ครับ
Great choice. Your order will be right out. ดีเลยครับ เดี๋ยวเอามาเสิร์ฟให้นะ
สถานการณ์ที่สาม การสอบถามเส้นทาง เวลาจะถามทางเนี่ยให้เราใช้สำนวนง่ายๆค่ะ คือคำว่า could you tell me how to get to และบวกด้วยสถานที่ที่เราอยากจะไปนะฮะ อย่างเช่นค่ะ Excuse me, could you tell me how to get to the nearest subway station? ขอโทษนะคะ คุณช่วยบอกทางวิธีการไปที่สถานีรถไฟฟ้าที่ใกล้ที่สุดได้ไหมคะ
Oh, it's just around the corner. อืม อยู่แค่ตรงหัวมุมนี่เอง Take a left at the lights and you'll see it. เลี้ยวซ้ายตรงไฟแดง แล้วเดี๋ยวคุณก็จะเจอเอง
Got it. Thanks a million. เข้าใจแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยนะ
No problem. Safe travels. ไม่มีปัญหา เดินทางปลอดภัยนะครับ
สถานการณ์ที่ สี่ นัดพบแพทย์ หมายความว่าเวลาเราจะโทรไปเพื่อนัดพบแพทย์หรือพบหมอนะคะ เราจะใช้สำนวนง่ายๆคำนี้ค่ะคือว่า I would like to schedule an appointment with I would like to schedule an appointment with แปลว่าฉันเนี่ยอยากจะทำการนัดกับคนนี้ค่ะ หลัง with ตามด้วยชื่อของคนที่เราจะนัดเจอเลยนะคะ ตัวอย่างเช่น Hi, I'd like to schedule an appointment with Doctor Smith. สวัสดีค่ะ ดิฉันอยากจะทำการนัดกับคุณหมอสมิธได้ไหมคะ
Certainly. When works best for you? แน่นอนครับ เอาเป็นเวลาไหนดี
How about Thursday afternoon? งั้นเป็นช่วงเวลาสักบ่ายพฤหัสได้ไหมคะ
We've got a two p m slot available. Does that work? ตอนนี้ตอนบ่ายสองยังว่างอยู่ครับ เอาเป็นเวลานั้นได้ไหม
Perfect. ดีเลยค่ะ See you then. แล้วเจอกันนะคะ สถานการณ์ที่ ห้า นะคะ เป็นการถามไซส์เสื้อผ้าค่ะ เคยไหมคะเวลาเราเข้าไปในร้านเสื้อผ้าเนี่ย แล้วจะถามว่าจะเอาไซส์นู้นไซส์นี้นะคะ เราตั้งคำถามไม่ถูกค่ะ ง่ายๆนะคะ ให้ใช้คำว่า Do you have this in บวกด้วยไซส์ของเรานะคะ Do you have this แปลว่าคุณมีสิ่งนี้ในไซส์นี้หรือเปล่าค่ะ ตัวอย่างเช่นสถานการณ์ต่อไปนี้ค่ะ Sorry, do you have this in a smaller size? ขอโทษนะคะ คุณมีสินค้าตัวนี้ในไซส์ที่เล็กลงไหม
Let me check in the back for you. อ่าเดี๋ยวไปเช็คที่หลังร้านให้นะครับ You're in luck. We have one last piece in your size. โชคดีมากเลยเนี่ย เราเหลือไซส์คุณตัวสุดท้ายพอดีเลย
Awesome. เยี่ยมเลยค่ะ I'll take it. งั้นฉันเอาตัวนี้เลยนะ สถานการณ์ที่ หก ขอเปลี่ยนแปลงคำสั่งซื้อค่ะ เคยไหมคะเราซื้อของไปแล้วเนี่ย อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งในออเดอร์ค่ะ จะพูดยังไง ให้ใช้คำว่า Can I change my order? แปลว่าฉันขอเปลี่ยนแปลงออเดอร์ของฉันหน่อยได้ไหม ตัวอย่างเช่นค่ะ Sorry, can I change my order? ขอโทษนะ ขอเปลี่ยนแปลงออเดอร์ได้ไหม I meant to get a large instead of a medium. ฉันหมายถึงว่าจะขอเป็นไซส์ใหญ่ค่ะ large คือไซส์ใหญ่นะคะ แทนที่จะเป็นไซส์ M หรือ medium
No worries at all. ไม่ต้องกังวลเลย I'll get that sorted for you right away. เดี๋ยวจัดการให้ตอนนี้เลยครับ
Thanks for the quick fix. ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่ไม่รอช้าแก้ปัญหาได้ไวมาก
Anytime. ได้เสมอเลย
สถานการณ์ที่ เจ็ด การขอความช่วยเหลือนะคะ เวลาเราต้องการให้คนเข้ามาช่วยเราค่ะ แบบว่าอาจจะไม่ใช่หน้าที่เขานะคะ แต่ว่าเฮ้ยคุณว่างมาช่วยไหม ให้ใช้โครงสร้างนี้ค่ะ คือ do you mind บวก ing ค่ะ ถ้าแปลไทยบอกว่าคุณจะรังเกียจไหม ถ้าจะมาทำสิ่งนี้ค่ะ อย่างเช่นประโยคต่อไปนี้นะคะ I'm stuck with this project. เนี่ย ฉันแบบยังทำโปรเจกต์ไม่เสร็จเลยอะติดนานมาก Do you mind giving me a hand? คุณจะรังเกียจไหม ถ้าจะมาช่วยฉันหน่อย
Not at all. ไม่รังเกียจเลย What's giving you trouble? คุณมีปัญหาอะไรล่ะ
I don't know the answer to this exercise. เนี่ยฉันไม่รู้คำตอบกับข้อสอบข้อนี้
Let's figure it out together. งั้นเดี๋ยวเรามาคิดด้วยกันเลยดีกว่า
สถานการณ์ที่ แปด ถ้าเราจะ confirm เพื่อนว่ายังคงแบบว่านัดเหมือนเดิมไหมนะคะ ให้เราใช้สำนวนง่ายๆคำนี้ค่ะ Are we still on for? Are we still on for? หลังคำว่า for เนี่ยบวกด้วยนัดของเรานะฮะ แปลว่าเราเนี่ยยังคงอยู่ที่เดิมยังคง confirm เรื่องนัดอยู่ไหม อย่างเช่นค่ะ Hey, are we still on for dinner tonight? นี่เราจะกินข้าวเย็นด้วยกันตามนัดไหม
You bet. แหงสิ Let's meet at seven p m at the usual spot. เจอกันทุ่มหนึ่งที่เดิมนะ
Sounds like a plan. ตามแผนเลยเนาะ See you then. แปลว่าแล้วเจอกันนะ
Can't wait.
แปลว่าอะไรคะ Can't wait.
Can't wait แปลว่ารอไม่ไหวแล้วตื่นเต้นมากๆครับ
อ่า ดีมากเลยค่ะ ต่อไปสถานการณ์ที่ เก้า การขอโทษสำหรับความผิดพลาดที่ทำไปนะคะคำนี้คือง่ายมากค่ะ ใช้คำว่า I'm really sorry for. I'm really sorry for แปลว่าฉันขอโทษมากๆเลยนะ กับสิ่งที่ฉันพลาดไปค่ะ หลัง for ให้บวก ing ได้เลยค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ I'm really sorry for missing the deadline. ฉันขอโทษมากเลยนะที่ส่งงานไม่ทัน deadline อ่ะ
It's all good. ไม่เป็นไรเลย Just try not to let it happen again. แค่พยายามอย่าให้มันเกิดขึ้นอีกก็แล้วกัน
It's all good แปลว่าไม่เป็นไรถูกไหม
ใช่ครับ
I'll make sure of it แปลว่า ฉันเนี่ยจะไม่พลาดอีกแน่นอนค่ะ Thanks for understanding. ขอบคุณที่เข้าใจกันนะ
No worries. We're all human. ไม่ต้องกังวล มนุษย์เราก็ผิดพลาดกันได้ทั้งนั้นแหละ
ต่อไปสถานการณ์ที่ สิบ เวลาจะจองโรงแรมเนี่ยให้ใช้คำนี้ค่ะ I would like to book. I would like to book แปลว่า ฉันอยากจอง จะจองห้อง จองร้านอาหาร จองโต๊ะได้หมดเลยนะคะ ตัวอย่างเช่น Hi, I like to book a room for two nights. สวัสดีค่ะ อยากจะจองห้องสำหรับสองคืนนะคะ
Absolutely. Would you prefer a king or two queens? ได้เลยครับ คุณต้องการเตียง king size หรือว่า queen size ครับ
A king bed would be perfect. ขอเตียงแบบ king bed แล้วกันนะคะ มันจะดีมากเลยค่ะ
Alright, you're all set. ได้เลย เรียบร้อยแล้วครับ Enjoy your stay. ขอให้สนุกกับการพักผ่อนที่นี่นะครับ
สถานการณ์ที่ สิบเอ็ด ค่ะ คือการทักทายเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานนะคะ เคยไหมฮะเวลาเจอเพื่อนแบบว่าไม่เคยเจอกันนานมาก ห้า ปี หก ปีค่ะ แล้วเพิ่งมาเห็นหน้ากันเนี่ย เราจะถามเขาว่าสบายดีไหมด้วยประโยคไหนค่ะ ง่ายๆ พูดตามครูดิวนะคะ How have you been? How have you been? หรือบางทีเนี่ยเราจะย่อคำว่า have เป็น ve ค่ะ ก็จะเป็น how you been? How you been ก็ได้เหมือนกันค่ะ ตัวอย่างเช่น เวลาเจอหน้าปุ๊บเนี่ยให้ลองว่า Long time no see. How you been? ไม่เจอกันนานเลยนะ เป็นไงบ้างเธอ
I've been great. Just keeping busy. สบายดี แค่ช่วงนี้ยุ่งนิดหน่อยอะ How about you? แล้วคุณล่ะ
Same here. Life's been a bit of roller coaster. เหมือนกันเลยชีวิตช่วงเนี้ยค่อนข้างจะแบบขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ
Tell me about it. Let's grab a coffee and catch up. ไหนเล่าให้ฟังหน่อย
เดี๋ยวก่อนค่ะคำว่า tell me about it เนี่ย ถ้าแปลตรงแปลว่าเล่าให้ฟังถูกไหม แต่คำนี้เนี่ยเป็นสำนวนนะครับมันแปลเหมือนกับว่าเราเนี่ยมีปัญหาเดียวกันกับที่เขาพูดมาค่ะ
อืม
ถ้าแปลอาจจะแค่คำว่า ไม่ต่างกันหรอก ก็มันเหมือนกันเลย
อ่า
แล้วก็ชวนไปว่าเลยนะคะ
ชวนไปกินกาแฟแล้วก็ and catch up ก็คือ
ซึ่งแปลว่า
เมาส์กันหน่อยนึง
อ่าถูกต้องค่ะนะ catch up คือแบบมาเมาส์กันมาอัปเดตเรื่องชีวิตให้กับกันและกันนะครับ
อืมโอเคครับ
ต่อมาสถานการณ์ที่ สิบสอง ค่ะ คือการยืมของนะฮะ ถ้าเราอยากจะยืมของเพื่อนเนี่ย วิธีการขอที่สุภาพมากๆ ใช้คำว่า Do you mind if I borrow? Do you mind if I borrow? และตามด้วยสิ่งที่เราจะยืมค่ะ ตัวอย่างเช่นค่ะ Hey, do you mind if I borrow your stapler? นี่ เธอจะว่าอะไรไหมอ่ะ ถ้าจะขอยืมแม็กเย็บกระดาษหน่อยค่ะ
Go ahead. Just bring it back when you're done. ได้เอาเลย แค่ใช้เสร็จแล้วก็เอามาคืนด้วยแล้วกัน
Will do, thanks. ได้เลย ขอบคุณนะ
No problem. ไม่มีปัญหา
สถานการณ์ที่ สิบสาม ค่ะ คือการลงตาราง หมายความว่าคำนี้เนี่ย คุณจะสอนให้เธอรู้ว่า เวลาเราว่า เฮ้ย ฉันจะแบบว่าลงตารางไว้วันนี้นะ เราจะใช้สำนวนคำนี้ค่ะ I'll mark it on my calendar. I'll mark it on my calendar แปลว่าฉันเนี่ยจะลงตารางเอาไว้ในปฏิทินของฉันเรียบร้อยแล้วนะ อย่างเช่นสถานการณ์ต่อไปนี้ค่ะ Do you know when our next meeting is? คุณรู้ไหมว่า meeting ของเราครั้งหน้าเนี่ยมันคือเมื่อไหร่อะ
อืม I believe it's on Friday at ten a m อืม ผมคิดว่าน่าจะเป็นวันศุกร์ตอน สิบโมงเช้านะ
Thanks. ขอบคุณมากเลย I'll mark it on my calendar. ฉันจะจดเอาไว้ในปฏิทินของฉันนะ
No worries. ไม่เป็นไร See you there. เราเจอกันที่นั่นแล้วกัน
ถูกต้องค่ะ ไปต่อที่ number fourteen นะคะสถานการณ์นี้เนี่ยคือปฏิเสธคำเชิญอย่างสุภาพค่ะ เราเคยเป็นไหมคะเวลาคนชวนเราไปทำนู่นทำนี่ค่ะ แต่เราก็ไม่อยากจะ say คำว่า no แบบว่าห้วนๆนะคะ ถ้ามีคนชวนเราให้ตอบปฏิเสธว่า I love to but I love to but แปลว่า ฉันก็อยากไปนะ แต่และตามด้วยข้ออ้างของเรานั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น
We're heading out for drinks after work. นี่เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรดื่มกันหลังจากเลิกงานอ่ะ ไปด้วยกันไหม
I love to but I have plans tonight. Rain check. ฉันอยากไปด้วยนะ แต่ว่าฉันมีแผนคืนนี้แล้วว่า rain check rain check คือเป็นสำนวนค่ะแปลว่า ครั้งหน้าแล้วกันเนาะ วันนี้ไม่ว่างนะคะ
Of course. Next time then. แน่นอนไม่เป็นไรหรอก งั้นก็เอาไว้ครั้งหน้าก็ได้
Definitely แน่นอนค่ะ เดี๋ยวจะไปด้วยครั้งหน้านะ ต่อมาสถานการณ์นี้ค่ะ คือการถามย้ำนะคะว่าให้confirm ว่าสิ่งที่เราเข้าใจเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่านะคะ โดยใช้คำว่า you really think so? You really think so? คุณคิดอย่างนั้นจริงหรอ ตัวอย่างเช่นค่ะ I'm thinking about applying for that job. What do you think? ฉันคิดอยู่นะว่าจะสมัครงานนั้นน่ะ คุณคิดว่าไงอ่ะ
Go for it. You'd be perfect for the role. เอาเลย คุณดูเหมาะสมกับตำแหน่งนี้แล้วนะ
You really think so? คุณคิดอย่างนั้นจริงๆหรอ
Absolutely. Just be yourself in the interview. แน่นอน แค่เป็นตัวเองในระหว่างการสัมภาษณ์ก็พอแล้ว
ต่อมาสถานการณ์ที่ สิบหก นะคะ คือการบ่นอากาศร้อน แบบอากาศมันร้อนมากค่ะ เราจะบ่นให้เพื่อนฟังแบบเห็นภาพยังไงนะคะครูดิวชอบใช้คำนี้คือคำว่า I'm melting. I'm melting คำว่า melt แปลว่าละลายค่ะ คือมันร้อนจนเราละลายนะคะ อันนี้ไปใช้ได้เวลาอากาศร้อนๆมากๆค่ะ ตัวอย่างเช่น
Can you believe this heat? It's unbearable. ร้อนอะไรขนาดนี้เนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย It's unbearable แปลว่าเกินต้าน เกินรับไหวแล้วครับ มันร้อนเกินไป
Tell me about it. ก็แหงละสิ เหมือนกันเลยค่ะ I'm melting over here. เนี่ยฉันก็ร้อนเหมือนกันแบบแทบละลายแล้วว่า
I'm ready for some rain already. อยากให้ฝนตกเร็วๆจังเลย
Same here. Bring on the cool breeze. เหมือนกันเลยอ่ะ เนี่ย อยากได้ลมเบาๆ เย็นๆ จังเลยอ่ะ
กูดิวคำว่า breeze นี่แปลว่าอะไรครับ
Breeze คือแบบว่าลมเบาๆ ลมโชยๆ มาแตะผิวหนังแล้วค่ะ อันนี้คือ cool breeze คือแบบว่าลมเย็นๆ โชยมาหาเรานะคะ ไปต่อสถานการณ์ต่อไปนะฮะคือการขอร้องแบบเกรงใจค่ะ หมายความว่าเราเนี่ยเฮ้ยมันใช่หน้าที่เขาไหมอ่ะแต่เราอยากให้บอกเฮ้ยทำได้มันจะดีมากเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ใช้คำว่า if possible if possible เอาไว้หลังคำขอของเราทุกอย่างเลยนะคะ มันจะรู้สึกว่าเราเนี่ยเกรงใจที่จะขอเขาค่ะ ตัวอย่างเช่นสถานการณ์ต่อไปนี้ Hi, I like to book two tickets for the seven p m show. สวัสดีค่ะ ดิฉันเนี่ยอยากจะจองตั๋วสองใบสำหรับการแสดงรอบหนึ่งทุ่มนะคะ
Sure. Where would you like to sit? แน่นอนครับ อยากนั่งตรงไหนล่ะ
Middle row if possible. เป็นไปได้เนี่ยขอแบบแถวกลางได้ไหมคะ
Got it. เข้าใจแล้ว Enjoy the movie. ดูหนังให้สนุกนะครับ
If possible เอาไว้ข้างหลังคำขอเนี่ยจะดูเกรงใจขึ้นเยอะเลยค่ะ ต่อไปสถานการณ์ต่อไปนะคือคำว่าขอคำอธิบายเพิ่มเติมหมายความว่าเราเนี่ยอยากให้เขาเนี่ยอธิบายเพิ่มให้เราเข้าใจมากกว่าเดิมค่ะ ใช้สำนวนนี้ค่ะจำไปทั้งประโยคเลยนะฮะ Could you run it by me again? Could you run it by me again? แปลว่าคุณช่วยอธิบายเพิ่มให้ฉันฟังอีกรอบได้ไหม อย่างเช่นค่ะ I didn't quite catch that. ฉันไม่ค่อยเข้าใจเรื่องนั้นเลยอ่ะ Could you run it by me again? ช่วยอธิบายเพิ่มอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
Sure. What part wasn't clear? ได้เลย ไม่เข้าใจตรงไหนล่ะ
The bit about the new policy. ส่วนที่เป็นเกี่ยวกับนโยบายใหม่อะค่ะ
No problem. Let me explain it in more detail. ไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวอธิบายรายละเอียดให้ฟังนะ
และต่อไปสถานการณ์ต่อมาคือคำว่า ขอให้ช่วยจับตาดูคำนี้น่าสนใจนะฮะคำว่าจับตาดูคือเราต้องการให้เพื่อนของเรานะฮะช่วยจับตาดูอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะแบบไม่ให้มันหายไปนะฮะโดยใช้สำนวนว่า Could you keep an eye on? Could you keep an eye on? แปลว่าคุณช่วยจับตาดูสิ่งนี้หลัง on ให้บวกสิ่งของหรือคนที่เราอยากให้เขาเฝ้าดูค่ะ อย่างเช่น Sorry, could you keep an eye on my bag while I step out? ขอโทษนะคะ คุณช่วยดูกระเป๋าของฉันเนี่ยให้หน่อยได้ไหม ตอนที่ฉัน step out ก็คือไม่อยู่ค่ะ
Sure thing. ได้เลยครับ I'll watch it for you. เดี๋ยวผมดูให้นะ
Thanks, I won't be long. ขอบคุณมากเลยนะ ฉันจะหายไปไม่นานนะคะ
Take your time. ไม่ต้องรีบนะครับ
อย่าลืมนะคะ Could you keep an eye on? An eye คือตาข้างเดียวนะคะ on ค่ะ แปลว่าคุณช่วยจับตาหรือว่าดูสิ่งนี้ให้หน่อยนะคะ ต่อมาสถานการณ์สุดท้ายค่ะ คือการที่เราจะถาม plan วันหยุดกับเพื่อนเราว่า เนี่ยมี plan ทำอะไรในช่วงนี้หรือเปล่านะคะ ให้ใช้คำว่า any plans for ตามด้วยเวลาค่ะ any plans for บวกเวลาค่ะ อย่างเช่น Hey, any plans for the weekend? นี่เธอมีแผนอะไรทำในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ไหม
Thinking of hitting the beach. How about you? กำลังคิดว่าจะไปชายหาดกันน่ะ แล้วเธอล่ะ
I might just relax at home. ฉันอาจจะแค่แบบ relax อยู่ที่บ้านนะ Been a long week. นี่มันก็ทั้งอาทิตย์มันเหนื่อยมากเลยอะ
Sounds like a good idea. ฟังดูก็เป็นความคิดที่ดีนะ
Thank you, teacher.
จบแล้วค่ะสำหรับ ยี่สิบ ประโยค ยี่สิบ สถานการณ์นะฮะ เอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันทุกคนนะฮะ แน่นอนค่ะ ยังมีประโยคอื่นที่ใช้แทนกันได้นะ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเราต้องการประโยคที่ฝรั่งเขาใช้บ่อยๆ ก็ถ้าจำไม่ได้ต้องทำไงฮะน้องตาล
ก็แนะนำให้เพื่อนๆกลับมาฟังซ้ำๆนะครับ แล้วก็ฝึกพูดตามฝึกออกเสียงตามบ่อยๆ เดี๋ยวก็จำได้เองครับ
ถูกต้องค่ะ เราแค่พูดตาม แล้วก็พูดหลายๆ ครั้งเนี่ย รับรองค่ะ ประโยคพวกนี้เนี่ยมันจะออกมาแบบ automatically อัตโนมัติเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะน้องตาล มาฝึกพูดกับครูดิวครั้งนี้ค่ะ
ก็สนุกดีครับ เปิดประสบการณ์ดีครับ แต่ว่ายังน่าจะต้องฝึกอีกเยอะเลย ก็หวังว่าจะได้ฝึกไปพร้อมๆกับเพื่อนๆที่รับฟังครูดิวอยู่นะครับ
ได้ค่ะ ยินดีเลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการครูดิวสอนเรื่องอะไรนะ หรือว่าอยากให้ครูดิวฝึกโต้ตอบแบบนี้เนี่ย เรื่องไหนนะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์แนะนำเรื่องเข้ามาได้ถูกไหมคะน้องตาล
ถูกต้องเลยครับ
ง่ายๆค่ะ แค่คอมเมนต์ข้างล่าง สุดท้ายอย่าลืมเลยนะคะน้องตาลค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง KruDew English Official ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ จริงๆ แค่กดปุ่มเดียวคุณดิวก็ดีใจมากแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ See you in the next one. บ๊ายบายค่ะ
See ya.
Open Durian. Yay!